สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สิบห้านะครับ ตำนอยวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตำฮานอย มาตำฮานอยกันนะครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตามฮานอยนะครับวันนี้ วันที่สิบห้ากุมภา นอยปกอ่ะ นอยปกมาแบบมาเบิ้ลเลยของเมื่อวาน มาเบิ้ลสองสอง ของวันที่สิบสามก็มาเจ็ดเจ็ดกับมาห้า มาโหดมากนะครับ นอยปก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ กด แชร์นะครับ มีหน้า มีกลุ่มนะ ก็แชร์ลงกลุ่มไปเลยนะครับ มีหน้าเฟซก็แชร์ลง หน้าเฟซเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นอยพินะครับ นอยนอยพินะครับ นอยพีนอยปก นอยวี เมื่อวานนอยพีออก ศูนย์ศูนย์เก้าห้าหก นะครับ นอยปกติเมื่อวานออกหกสามศูนย์สองสอง แล้วก็นอย วี ไอ พี เมื่อวานนะครับ ออก หกห้าเจ็ดศูนย์สี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูนะครับน้อยพี น้อยพี น้อยพี วันนี้นะครับจะเน้นให้เลยนะครับน้อยพีน้อยปกน้อยวีจะเน้นให้ทุกตัวเลยนะครับ น้อยพีนะครับเน้นสี่ นะครับ น้อยพีเน้นสี่เป็นหลักนะครับ น้อยปก น้อยปก เน้นแปด ส่วนน้อยวีเน้นเก้า อ่านะครับ นะ พีนะครับเน้นสี่เน้นแปดเน้นเก้านะครับ น้อยพีนะครับ เจาะไปเลยนะ สี่หนึ่ง นะครับ น้อยปก แปดสาม น้อยวี เก้าหก นะครับ อ่าน้อยวีเก้าหก เนี่ยเจาะไปเลยนะครับน้อยพี สี่หนึ่งปก แปดสาม วี เก้าหกนะครับ มาดูเลขตารางนะครับ เลขตารางวันนี้นะครับ จะให้ตัวเด่น นะหก ห้า สอง นะห้าหกสอง กับ ศูนย์ สาม นะครับ นี่ ตารางนะห้าหกสองกับศูนย์หกสามนะครับ เรามา ดูตัว ตัวรองกันนะครับ ตัวรองนะครับน้อยพีนะครับตัวรองน้อยพี ศูนย์หกนะครับ ตัวรองน้อยปก ห้าสอง แล้วก็ตัวรองน้อยวีนะครับ หกห้า ตามนี้นะครับ สามตัว สามตัวนะครับ แปด หนึ่ง สาม นี่นะครับ สามตัว แปด หนึ่ง สาม อ่ะ เห็นแล้วแคปหน้าจอเลย เห็นแล้วแคปหน้าจอเลยนะครับ อยากตามก็ใต้คอมเมนต์นะครับ อยากตามนะครับ อ่านในคอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะ ไปตามกันนะครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตำนอย นะครับ พิเศษนะครับ เนี่ย เด่นเน้นสี่นะครับ ส่วนน้อยปกเน้นแปด น้อยวีเน้นเก้านะครับ เนี่ยน้อยพีเนี่ย ให้เจาะให้ สี่ หนึ่ง แล้วก็ตัวรองเป็นศูนย์หกนะครับ ส่วนน้อยปกนะ น้อยปกอ่ะ ก็คือเน้นแปดสาม ตัวรองห้าสองนะครับ แล้วก็น้อยวีนะครับ เน้นหกเก้าไป เจาะไปให้เลยนะ หกเก้า ตัวรองก็ห้าหกนะครับ อาจจะมีค่าเคลื่อนตรงเลขเก้าเป็นเลขหก อันนี้คือเจอบ่อยมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ เล่นเก้าต้องเล่นหก เล่นหกต้องเล่นเก้า อันเนี้ย ศูนย์หกหรือศูนย์เก้านะ เอาไปเลยนะตัวเนี้ย อันนี้ เก้าห้าเก้าหกเนี่ย เอาตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ สามตัวก็เนี่ยครับ แปดหนึ่งสามนะครับ อ่ะ รีบแคป แคปกันเลยนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สำหรับ ตำนอยวันที่ สิบห้า กุมภานะครับ อ่ะ แคปกันเลยนะครับ แคปกันเลยนะครับ นะ ใครอยากตามนะครับ ก็ในคอมเมนต์ก็เข้ามาตามกันได้นะครับ อ่ะ แคปกันเรียบร้อยเลยนะครับ แคปกัน แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ตำนอยนะครับ ตำนอยวันที่ สิบห้า นะครับ น้อย น้อยปกนะ น้อยปก ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเล่นเบิ้ลเลยนะ เพราะเบิ้ลออกมาสองงวดติดแล้ว ถ้าสามงวดติดนี่ก็เกินไป นะครับ จาก จากที่ดูมานะ จากสูตรนะครับ ไม่ออกมาแน่นอนนะครับ เบิ้ล ไม่มีมาแน่ๆนะครับ ถ้าให้ถ้าเกิดอยากกันเบิ้ลอะ นอยวี นอยวีนี่คือกันเบิ้ลได้เลย เตรียมกันเบิ้ลได้เลยนะครับนอยวี เนี่ย นอยวีนะ เนี่ย บวกเบิ้ล เนี่ยบวกเบิ้ลไปด้วยนะครับสำหรับคนที่มีงบนะก็ นอยวีก็บวกเบิ้ลไปนะครับสำหรับคนงบน้อยก็ตามนี้เลยนะครับนอยพินะครับเจาะเน้นๆเลยนะสี่หนึ่งนะครับนอยปกเจาะก็สามแปดสามนะครับนอยวีเจาะก็ เก้าหกหรือหกเก้านะครับ อ่ะขอให้ทุกคนนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ